ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทวีศักดิ์นะครับสิริวงศ์มาจากบริษัท Energy Solution Provider นะครับ
สวัสดีครับผมนายกฤษดาใจตรงนะครับมาจากสมาคมสอบส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ
ก็ชื่อนางสาวกันดาไตรสินนะคะ มาจากสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ
หลักสูตรการสอบเทียบการวัดอัตราการไหลของเหลวครับ
อบรมหลักสูตรการสอบเทียบเครื่องมืออัตราการไหลของของเหลวนะครับ
วันนี้มาอบรมหลักสูตรการวัดอัตราการไหลของของเหลว
ถ้าพูดถึงหลักการสอบเทียบหรือว่า โดยเบื้องต้นอันดับแรกที่จะคิดถึงก็คือสถาบันมาตรเพราะว่ามันมีความ น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ
เป็นสถาบันที่สอบเทียบเครื่องมือแห่งชาติของประเทศนะครับน่าจะเป็นที่ยอมรับของประเทศนะครับเลยเลือกสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นหน่วยงานรัฐที่ความน่าเชื่อถือแล้วก็มีมาตรฐานในการสอบเทียบ
ข่าวสารทั่วไปก็เป็นที่รู้กันนะครับ ก็ตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตามในวงการนะครับธุรกิจนะครับ ว่าสถาบันมาตรนี่เป็นที่ยอมรับ
ผมเคย มาอบรมที่สถาบันมาตรอยู่แล้วนะครับก็จะมีการ contact หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้รับมาจากที่เว็บไซต์ของสถาบันมาตรเลย แล้วก็ทางหน่วยงานก็ติดตามข่าวสารอยู่แล้ว ก็เลยสนับสนุนให้มาอบรมอะค่ะ เพื่อพัฒนา การสอบเทียบในหน่วยงานของตัวเองให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นนะคะ
ความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ก็น่าจะไปต่อยอดธุรกิจ แล้วก็ ไปพัฒนา พนักงานในองค์กรให้ มีความน่าเชื่อถือก็ดียิ่งขึ้นไปครับ
ก็จะนำความรู้ที่ได้จากการอบรมครั้งนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสอบเทียบเครื่องมือนะครับของ Liquid Flow ครับแล้วก็ Infusion Pump Analyzer ครับ
พัฒนาระบบการสอบเทียบในองค์กรของตัวเองค่ะ ให้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้น
ชื่อนางสาวธีรลักษณ์ชินาลักษณ์นะคะทำงานเกี่ยวกับด้านการวัดอัตราการไหล ซึ่งจะเน้นเป็นทางด้านของของเหลวของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะห้องปฏิบัติการการไหลและปริมาตรของของเหลว ความรู้สึกในการที่ได้เป็นวิทยากรสำหรับ หลักสูตรของการสอบเทียบ และวิธีการวัดอัตราการไหลของของเหลวนะคะของสถาบัน โดยที่หลักสูตรนี้รู้สึกน่าจะได้ สอนมาสักประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะคะเป็นหลักสูตรแรกเลยของห้องแลบ นะคะก็ รู้สึกที่ดีที่ได้ เอาความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาสอนให้กับคนที่อยู่ในวงการและผู้ที่สนใจและเอาไปใช้ประโยชน์ อย่างจริงๆจังๆในอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการวัดอัตราการไหลที่ถูกต้องตามหลักทฤษฎี และ ตามอุปกรณ์ที่ควรจะเป็นให้ทัดเทียมกับต่างประเทศที่เขามีอยู่ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย หลังจากที่ได้สอนไปแล้วให้ความรู้ไปแล้ว connection ก็เป็นประโยชน์อยู่เช่นกันเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยวงการ flow ค่อนข้างจะแคบ นะคะแต่หลังจากที่เราเริ่มสอนมาเนี่ยระยะเวลา10 ปีวงการนี้ก็คือเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นมีผู้สนใจในการที่จะลงทุนเพื่อที่จะ set up ระบบสอบเทียบได้มากขึ้นดังนั้นก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะช่วยขยายความรู้ความสามารถ ของบุคลากรภายในประเทศแล้วก็ความสามารถในการสอบเทียบอัตราการไหลในภาคอุตสาหกรรมให้กว้างขวางขึ้นค่ะก็ยินดีที่จะช่วยให้เป็นที่ปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ย ผ่านทางช่องทางของ การฝึกอบรมได้นะคะก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีหลักสูตรที่เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ได้รับความสนใจจาก นักเรียนแล้วก็ผู้ที่ใช้งานจริงๆในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ